วันนี้วันที่สอง พฤศจิกายนพศสองห้าหกแปด โอ้ย ช้อนข้าว ข้าวเหนียวนุ่มๆ ข้าวเหนียวนุ่มๆนะเนี่ย ข้าวเหนียวนุ่มๆเลย เหนียวนุ่มๆ ดูปลาหน่อย ลงหรือเปล่า จะลงหรือเปล่า เจ๋วเลย ประมาณ ยี่สิบวันได้เกี่ยวมั้ง ยี่สิบวัน อีกยี่สิบวัน ข้าวเหนียวข้าวเหนียว รวงใหญ่ ทำแข็งปก ล้มยาก ล้มยากล้มยาก โอ้ พอหนึ่งได้เท่าไหร่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปด แปดลำเลย เจ้าเจ้าเจ้า รวงใหญ่รวงโต หนอข้าวเหนียวปีนี้ งามอีหลี อีหลี งามคักแท้ละนอ เออสุดยอดเลย ที่สองพฤศจิกายนพศสองห้าหกแปด สองห้าหกแปด อืม นี่ต้นกล้วย มุมนี้ล้มเลย ล้มไปหน่อยเลย สูงเกิน ท่วมหัว ยื่นมือ ยื่นมือโอ้เดี๋ยวจะ ท่วมหัวไม่ล้มก็ไม่ไหว ดูปลาต้อนหน่อย พอได้ไปป่น ไปแกงบ้าง เอา ที่ไม่ล้มนี่ ท่วมหัวเลย ท่วมหัวเลย กล้วยกล้วยกล้วย ของกล้วยกล้วยขาขา นี่ รวงดีรวงดี อะไร ดิ้นเบ้อเบ้อ ดิ้นเบ้อเบ้ออยู่ สู่ปลาค่อยใหญ่หรอมั้ง โอ้นกนี่ว่า อ่าเอ้ย นึกว่าปลา มันก็หัวได้หัวดีกันเนาะ